อิจฉาคนอื่นเท่ากับลืมเห็นค่าตัวเอง ความอิจฉาเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เมื่อเห็นผู้อื่นมีสิ่งที่ตนไม่มี เมื่อเห็นคนอื่นก้าวหน้าเร็วกว่าตน หรือเมื่อเห็นความสำเร็จของผู้อื่นถูกยกย่องมากกว่าตน ความรู้สึกภายในที่เรียกว่า อิจฉา ก็พุ่งขึ้นมาเหมือนไฟที่ลุกวาบ มันเผาใจให้ร้อนรุ่ม และปิดบังความสุขที่ควรมีในชีวิตประจำวัน อิจฉาไม่เคยนำความสุขมาให้เลย ตรงกันข้าม อิจฉาทำให้ใจหม่นหมอง และมองไม่เห็นคุณค่าของตนเอง เมื่อใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คนอื่นมี ก็ยิ่งลืมสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว อิจฉาจึงเป็นเครื่องมือที่ทำลายความภาคภูมิใจในตนเองโดยไม่รู้ตัว ต้นเหตุของความอิจฉาเกิดจากการเปรียบเทียบ เมื่อเห็นคนอื่นดีกว่า สวยกว่า รวยกว่า เก่งกว่า ใจก็สั่นไหวแล้วตัดสินตัวเองว่าด้อยกว่า ความคิดเช่นนี้ทำให้ใจไม่เป็นสุข ความจริงแล้วการเปรียบเทียบไม่อาจยุติธรรมได้เลย เพราะแต่ละคนเกิดมาในเงื่อนไขที่ต่างกัน มีความสามารถและโอกาสไม่เหมือนกัน การนำตัวเองไปวัดกับคนอื่นจึงไม่ต่างอะไรกับการเอาผลไม้สองชนิดที่ไม่เหมือนกัน มาชั่งตวงแล้วบอกว่าผลใดด้อยกว่า เมื่อใจจมอยู่กับความอิจฉา สิ่งที่ตามมาคือความไม่พอใจในตนเอง ไม่ว่าตนจะมีมากแค่ไหน ใจก็ยังรู้สึกว่าน้อยไป เมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ ใจกลับไม่ยินดี แต่กลับทุกข์ร้อน เพราะรู้สึกว่าตนด้อยกว่า ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตของตนก็มีคุณค่าและความสำเร็จในแบบที่เป็นอยู่ แต่ใจกลับมืดบอดไม่เห็น ความอิจฉายังทำให้มองผู้อื่นด้วยสายตาที่บิดเบือน แทนที่จะเห็นความเพียรพยายามของเขา ใจกลับตีความว่าเขาโชคดีเกินไป หรือได้มาโดยไม่ยุติธรรม แทนที่จะชื่นชม กลับกลายเป็นการนินทา ใส่ร้าย หรือหาทางดึงเขาลงมา การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงทำร้ายผู้อื่น แต่ที่แท้จริงแล้วกำลังทำร้ายใจตนเองให้มืดมนหนักขึ้นทุกวัน หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง จะเห็นว่า อิจฉาเป็นเพียงภาพลวงที่ทำให้ลืมคุณค่าของตนเอง เพราะในทุกคนต่างมีคุณค่าที่ไม่ซ้ำกัน บางคนเก่งด้านการงาน บางคนมีน้ำใจอ่อนโยน บางคนมีพรสวรรค์เฉพาะตัว สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าที่แท้จริง แต่เมื่อใจมัวแต่มองออกไปข้างนอก มันก็ลืมหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ในตัวเอง ผลแห่งความอิจฉาไม่เพียงทำให้ใจเศร้าหมอง แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย เพราะแทนที่จะยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น เรากลับทำให้เขารู้สึกว่า ความสำเร็จนั้นกลายเป็นสิ่งที่สร้างช่องว่างและความขัดแย้ง อิจฉาจึงกลายเป็นกำแพงกั้นความสัมพันธ์ และทำให้เราสูญเสียความไว้วางใจจากคนรอบข้าง เมื่อใจอิจฉาจึงควรถามตัวเองว่า แท้จริงแล้วกำลังลืมเห็นคุณค่าอะไรไป การอิจฉาแสดงให้เห็นว่า ใจไม่ได้มองตนเองอย่างเป็นจริง แต่เลือกที่จะมองผ่านสายตาของการเปรียบเทียบกับคนอื่น หากใจเห็นคุณค่าของตนเองอย่างแท้จริง อิจฉาจะค่อยๆหมดอำนาจ เพราะความภาคภูมิใจในตนเองจะเป็นเกราะที่ปกป้องไม่ให้ใจหวั่นไหว ความจริงคือ คนเรามีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งหมด คนที่เราอิจฉาก็อาจมีความทุกข์ในเรื่องที่เราไม่รู้ เช่นเดียวกับเรามีความทุกข์ในเรื่องหนึ่ง แต่คนอื่นอาจมองว่าเราดีกว่าเขาในอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเห็นเช่นนี้จะเข้าใจว่า ความอิจฉาเป็นเพียงการมองโลกไม่ครบด้าน และทำให้ใจหลงเชื่อภาพที่ไม่สมบูรณ์ ใจที่อิจฉาจึงเหมือนคนที่เดินไปข้างหน้า โดยเอาแต่เหลียวมองบ้านของคนอื่นว่าตกแต่งอย่างไร แต่กลับไม่เคยหันมาดูว่าบ้านของตนเองก็มีสิ่งดีงามไม่น้อย บางครั้งสิ่งที่มีอยู่ในมือก็เพียงพอแล้ว แต่เพราะใจไม่รู้คุณค่าจึงไม่อิ่มและไม่สุข การเห็นคุณค่าของตนเองไม่ได้หมายถึงการหลงตน แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตนี้มีคุณค่าในแบบที่เป็นจริง การยอมรับเช่นนี้ทำให้ใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่า เพราะรู้ว่าความดีงามของตนไม่ได้หายไปไหน และไม่ต้องถูกเปรียบเทียบเพื่อยืนยันค่าใด ๆ ดังนั้น อิจฉาคนอื่นเท่ากับลืมเห็นค่าตัวเอง เพราะขณะที่ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งของหรือความสำเร็จของผู้อื่น ใจกำลังหันหลังให้คุณค่าในชีวิตของตน หากหันกลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนมี อิจฉาจะหมดไป และแทนที่ด้วยความสงบ ความยินดี และความสัมพันธ์ที่งดงามกับผู้อื่น